รีวิวพอร์ตหุ้นของเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มาดูว่าในพอร์ตของผมเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าถามว่าเงินเดือนผมเท่าไหร่เนี่ย บอกเลยว่าแค่หมื่นกลางๆ ซึ่งหุ้นตัวแรกที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือ NVIDIA ส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้การ์ดจอของ NVIDIA อยู่แล้ว คือปกติผมชอบใช้คอมอะนะ แล้วช่วงนี้เนี่ย เอ ไอ ก็กำลังมาแรง ผมก็เลยจัดไปเลยหุ้น NVIDIA แล้วก็หุ้นตัวต่อมาก็คือ Microsoft นั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่ใช้ Windows หรือใช้คอม พี ซี ใครที่ใช้ Word ใช้ Excel PowerPoint เนี่ยก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว ก็คือผมใช้งานซอฟต์แวร์ของ Windows Microsoft ก็เป็นผู้พัฒนานั่นแหละใช่ไหมไอ้ตุบ และอีกตัวเนี่ยก็คือ เค เอฟ เอช Tech ซึ่งเป็นกองทุนที่ผมไม่รู้จักเลย แต่ว่าที่เลือกลงทุนเนี่ยพอเห็นว่าผลประกอบการย้อนหลังมัน work ผมก็เลยซื้อแค่นั้นเลย และมันก็ work จริงครับ ขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าถามว่าลงทุนครั้งแรกต้องใช้เงินเป็นพันเป็นหมื่นเลยหรือเปล่า ผมบอกเลยนะว่าลงทุนครั้งแรกผมใช้เงินแค่ ห้าสิบ บาท ไม่เชื่อไปดู ถ้าพอมีงบหน่อยหรือแบบมีเงินเหลือเก็บหน่อยเนี่ยก็สามารถขยับจาก ห้าร้อย ไป หนึ่งพัน ไป หนึ่งพันห้าร้อย ก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ถนัดประมาณนี้ ผมไม่ได้พร้อมตั้งแต่เริ่มนะ แต่ผมลงมือทำเลย ก็คือลงทุนไปเลยนั่นแหละ ไม่ต้องคิดเยอะ ก็คือแผนลงทุนผมเนี่ยคือการ ดี ซี เอ นั่นเอง ทุกเดือนใส่เงินไปเท่าๆเดิม สำหรับวันนี้ฝนมาแล้วไปละ